คดีน้องชมพู่โกหกคนทั้งประเทศ แฉพิรุธปมมือถือสองซิม ลุงพลเคยอ้างโทรบอกป้าแตน น้องชมพู่หายก่อนมัดตัวเอง จากกรณีที่ศาลจังหวัดมุกดาหารอนุมัติออกหมายจับลุงพลหรือนายชัยพลวิภา ในฐานความผิดสามข้อหา พรากผู้เยาว์ ทอดทิ้งเด็กเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆแก่ศพ หรือสภาพแวดล้อม ทำให้การชันสูตรพลิกศพ หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งตำรวจนั้นมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ คือกางเกง รองเท้า และเส้นขนสามเส้น ซึ่งพิสูจน์ได้ว่าลุงพลพาหลานขึ้นภูเขาไปจนเสียชีวิต ใช้เวลารวบรวมหลักฐานนานเป็นปี กว่าจะสามารถปิดคดี ขอศาลอนุมัติออกหมายจับได้ในครั้งนี้ และฟันสามข้อหาได้แก่หนึ่ง พรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควร สอง ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน ด้วยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย สาม กระทำการใดๆแก่ศพ หรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพ ก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพ หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ก่อนหน้านี้หากย้อนกลับไปตั้งแต่หลังเกิดเหตุใหม่ๆ ประเด็นหนึ่งที่มีการพูดถึงก็คือ การสอบปากคำ ลุงพลว่า เหตุใดพยานหลายรายจึงตั้งข้อสังเกตว่าลุงพลเอ่ยถึงการหายตัวไปของน้องชมพู่ก่อนคนอื่น ทำไมจึงรู้ก่อนใคร ซึ่งคำให้การต่อพนักงานสอบสวนท้องที่นั้น ลุงพลอ้างว่ารู้ข่าวว่าน้องชมพู่หายไปโดยภรรยาโทรศัพท์มาบอก แต่หลังจากนั้น ชุดสืบสวนสอบสวนได้ตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของลุงพล ทำให้ได้ข้อเท็จจริงที่ว่า ลุงพล ได้ขายโทรศัพท์มือถือของตนเองไปก่อนหน้านั้น แล้วลุงพลนำซิมโทรศัพท์ของตนไปใส่ในเครื่องของป้าแตน ซึ่งเป็นโทรศัพท์แบบสองซิม ดังนั้นลุงพลต้องใช้มือถือร่วมกันกับป้าแตน จึงเป็นไปไม่ได้ที่ป้าแตนจะโทรหาลุงพลเพื่อบอกข่าวน้องชมพู่หายตัวไป คดีน้องชมพู่ผู้การแต้มยืนยันชัดไม่จับแพะ ชี้ลุงพลควรโดนข้อหาเพิ่ม จากกรณีที่ศาลจังหวัดมุกดาหารอนุมัติออกหมายจับนายชัยพลวิภาหรือลุงพล อายุ สี่สิบห้า ปี ผู้ต้องหาคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เด็กหญิงวัยสามขวบ ตามหมายจับที่ ห้าสิบสามทับสองห้าหกสี่ ลงวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อหาพรากผู้เยาว์ ทอดทิ้งเด็กให้ถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆ แก่ศพ ที่ทำให้ผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ทำให้คดีนี้กลายเป็นที่สนใจของสังคมขึ้นมาอีกครั้ง ด้านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ได้ให้สัมภาษณ์ออกรายการโหนกระแสที่มีคุณหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกร โดยได้ให้สัมภาษณ์ว่าสำหรับคดีนี้การวิเคราะห์ไม่ได้ยากมาก แต่สิ่งที่จำเป็นคือต้องหาหลักฐาน ประกอบสำนวนคดี ซึ่งหลักฐานต่างๆที่ทางตำรวจรวบรวมได้นั้น มีจำนวนหลายชิ้นมาก เพียงแต่ไม่ได้นำเสนอผ่านสื่อเพียงเท่านั้น เชื่อว่าคดีนี้ไม่ใช่การจับแพะอย่างแน่นอน เพราะมีหลักฐานที่แน่ชัด มีวิธีการที่มีความน่าเชื่อถือสูง รวมทั้งฝีมือของเจ้าหน้าที่ที่ทั้งหมดเป็นทีมที่เก่งมาก ผมเคยร่วมงานกันมาแล้วทั้งหมด และอีกสิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้คือการตรวจสอบทางนิติเวช ที่ประเทศเรานั้นมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย การตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ติดอันดับหนึ่งในสิบของโลก เทียบเท่ากับทางญี่ปุ่น และอีกส่วนหนึ่งที่หลายคนมองว่าจับแพะ ยังยืนยันว่าไม่ใช่แน่นอน ที่ผ่านมาอาจจะมีบ้าง แต่เป็นเพียงการผิดพลาดจากหลักฐาน ซึ่งทางศาลไม่ฟัง ไม่เชื่อถือก็จะถูกปัดตก ทำให้การเชื่อมโยงหลักฐานทางคดีนั้นมีการคลาดเคลื่อน อีกทั้งการจับเท็จ เป็นความผิดร้ายแรงมาก จึงมั่นใจว่าคงไม่มีใครทำผิดแบบนี้ สำหรับด้านของข้อหาทั้งสามข้อหาพลตำรวจตรีวิชัยเผยว่าเห็นด้วยกับทั้งสามข้อหา ยิ่งข้อหาแรกพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควรนั้น แม้ไม่มีหลักฐานประจักษ์พยานแต่สุดท้าย ศพนั้นก็ถือว่าเป็นหลักฐานที่นำไปสู่ความเชื่อมโยง เนื่องจากมีการนำน้องชมพู่ออกมาจากพ่อแม่โดยไม่บอกกล่าว ก็ต้องมีการแจ้งข้อหานี้ไว้ก่อน และสุดท้ายหลักฐานต่างๆ ถูกเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกันทั้งหมด แม้จะไม่มีคนเห็นก็สามารถแจ้งข้อหาได้ คดีน้องชมพู่ ทีมข่าวได้เดินทางพบกับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล หรือฉายามือปราบหูดำกล่าวว่า เรื่องของรถแบ็คโฮของเล่น ถือว่าเป็นวัตถุพยานในที่เกิดเหตุ แต่ต้องวิเคราะห์ว่ารถคันนี้ไปเจอในวันตรวจสถานที่เกิดเหตุ แสดงว่าในวันที่คนร้ายก่อเหตุ น้องชมพู่อาจจะนำของเล่นติดตัวไป แล้วหลังจากน้องเสียชีวิตของเล่นจึงตกอยู่ภายในที่เกิดเหตุดังนั้น จึงเอารถมาเป็นวัตถุพยานเพื่อหาตัวคนร้ายได้ ที่สำคัญอาจจะพิสูจน์ลายนิ้วมือบนของเล่นได้ แต่ตำรวจไปเจอรถของเล่น วันหลังประเด็นจึงเปลี่ยนไปแล้วว่ามีคนอื่นหรือคนร้ายมาสร้างสถานการณ์หรือไม่ เนื่องจากมีพยานบอกว่าหลังจากน้องชมพู่หายตัวไป มีคนเจอของเล่นชิ้นนี้อยู่ที่บ้านของน้องชมพู่ทำให้มีประเด็นสงสัยเพิ่มมากขึ้น ถ้าของเล่นไปเจอหลังเจอศพ ต้องสงสัยคนใกล้ชิด คนใกล้ตัวน้องชมพู่ คนต่างพื้นที่จะเอาไปทำไม ต้องเป็นคนที่คุ้นชินหรือกลุ่มที่ใกล้บ้านชมพู่มากที่สุด เรื่องจุดที่ของเล่นตก สามร้อยเมตร ห่างจากศพ หากตกระหว่างทางเป็นไปได้ที่เอาตัวน้องไปแล้วของตก ถ้าจุดที่ของเล่นตกเลยจากศพไป สามร้อย เมตร เป็นไปได้ว่าคนร้ายเจาะจงเอาของเล่นไปทิ้งอำพราง ตรงนี้สามารถเอามาเป็นหลักฐานบ่งชี้คนร้ายได้ ประเด็นเรื่องที่แม่บอกว่าน้องใส่กางเกงวอร์ม แต่ตอนไปเจอศพน้องใส่กางเกงขาสั้นสีแดง ส่วนนี้ก็เป็นพิรุธ เด็กสามขวบคงใส่เสื้อผ้าเองยาก ต้องเป็นพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย หรือญาติเป็นคนใส่ให้ ถ้าพ่อแม่เป็นคนใส่ให้ลูกน่ะทำไมจะจำไม่ได้ วันนั้นลูกนุ่งกางเกงสีอะไร ใส่เสื้อผ้าอะไร ยิ่งเป็นเด็กต่างจังหวัด แล้วน่ะ ส่วนใหญ่จะมีเสื้อผ้ากันไม่กี่ชุด พ่อแม่จำไม่ได้ได้อย่างไร จึงเป็นข้อพิรุธให้ตำรวจตรวจสอบ และตั้งข้อสงสัยกับพ่อแม่ คดีน้องชมพู่ หมอพรทิพย์การันตี ซินโคตรอนจับผิดคนร้ายคดีน้องชมพู่ได้ กรณีนายชัยพลวิภาหรือลุงพล อายุ สี่สิบสี่ ปี ถูกออกหมายจับ สาม ข้อหา ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เด็กหญิงวัย สาม ปี เมื่อ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม บนเขาภูเหล็กไฟ หลังจากนั้นทนายตั้มได้พาลุงพลเข้ามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และถูกควบคุมตัวไปลงบันทึกประจำวันที่สน.ปทุมวัน ก่อนจะถูกส่งตัวให้พนักงานสอบสวน สภ.กกตูม และศาลได้ให้ประกันตัว หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ทีมข่าวได้เดินทางไปสอบถามหมอพรทิพย์ เปิดเผยว่าตนไม่รู้ว่าทนายสมเกียรติเป็นคนฟังบทสัมภาษณ์ด้วยตัวเองหรือไม่ เพราะตนได้พูดไว้ว่าเครื่องมือซินโคตรอนเป็นเทคโนโลยีที่สูงมาก สามารถพิสูจน์ได้ในอนูเล็กๆ แต่ปกตินั้นจะไม่ใช้พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลยกเว้นว่าเจ้าของเส้นผมมีความพิเศษ เช่นกินยาประจำตัว หรือทำสีผม โดยกระบวนการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลว่าเป็นของใครจะใช้แค่สองวิธีคือ ตรวจ ดี เอ็น เอ และตรวจลายพิมพ์นิ้วมือ เพราะฉะนั้นหากอยากรู้ว่าเส้นผมเป็นของใครต้องใช้วิธีตรวจ ดี เอ็น เอ แต่เส้นผมและเส้นขนที่เป็นหลักฐานในคดีของน้องชมพู่นั้น คาดว่าเป็นเส้นผมที่ร่วงจึงไม่มีรากที่จะตรวจหา ดี เอ็น เอ อย่างไรก็ตาม ตนไม่เคยบอกว่าเครื่องมือดังกล่าวไม่น่าเชื่อถือ เพราะเครื่องมือนี้ความจริงเป็นไฮเทคโนโลยีมากๆ แต่การใช้พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลนั้น หรือใช้ตรวจเส้นผมว่าคือเส้นเดียวกัน ไม่เคยมีคดีใดในประเทศไทยปรากฏมาก่อน ว่าใช้เครื่องดังกล่าว ในส่วนของคดีน้องชมพู่ ตนขอไม่พูดถึงว่าทำไมตำรวจถึงใช้เครื่องมือดังกล่าวและใช้ตรวจสอบอะไรเพราะตนนั้นไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคดีแต่ตนขอฝากไปถึงทนายความของลุงพลว่าให้ไปหาผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเทคนิคนี้เพื่อจะได้วิเคราะห์เรื่องดังกล่าวอย่างละเอียด